ไป เอาตามตรงเลย อันนี้เป็นครั้งแรกที่ไถไถสเก็ตบอร์ดลงควนคือแม่ง ไม่มั่นใจเลยเมื่อกี้ใจสั่นมาก แต่ว่าน้องผมที่เล่น longboard ก็อยู่ข้างบนนั่นแหละ โอเค ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Jerome แจกกล้วยด้วยนะครับผม โอเค